ปิดพัดลมทำไม หันมาให้ฉันสิ
เย้แพ็ค แพ็คเสียงดัง แพ็คเสียงดัง
ใส่
ก็สวัสดีกันด้วยนะ ก็สวัสดีกันด้วยนะ สวัสดีครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะ ก็สวัสดีกันด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดี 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 ก็สวัสดีกันด้วยนะ สวัสดี สวัสดี แฮกเสียงดัง วันนี้มาลองทดสอบไมค์ สวัสดีเฟิร์ส สวัสดี สวัสดี วันนี้มาลองทดสอบไมค์ สวัสดีเฟิร์ส เป็นไงบ้างเฟิร์ส เป็นไงบ้างเฟิร์ส แฮะ
Now. Forever. Together.
หุยใจเย็นนะใจเย็นนะ <laughs> ใจเย็นนะคุยกับหัวหน้าดีๆ เฟิร์สเฟิร์สฝึกงานยังไม่เสร็จเหรอหรือว่า เริ่มทำงานแล้ว ฮัลโหล ได้ยินไหม โอเคน่าจะเล่นได้แล้ว ฮัลโหลเฟิร์สเฟิร์สยังอยู่ไหม คุยกับหัวหน้าดีๆเด้อ หรือไม่ก็เปิดเลย หึ ไอด้า ยังไม่มีคนดูเลย
เธอต้องสตรีมในติ๊กต็อกเพราะว่าติ๊กต็อกอ่ะมันเปิดการมองเห็น
TikTok ยัง stream ไม่ได้อะมัน มันต้องไอเนี่ย ยืนยันตัวตนอะแล้วมันบอกว่ากำลังตรวจสอบแล้วต้องรอหนึ่งวัน ใช่ไมค์เบามาก พอบูตไมค์มันก็เหมือนเสียงอย่างอื่นมันก็เข้ามา ก็เลยว่าฮัลโหลโหลได้ยินยัง ตอนนี้เอาปากใกล้ไมค์มาก
เธอไปไลฟ์สดในนั้นไม่มีใครเปิดอารมณ์อยากดูหรอก
<laughs> มากลับมาแล้ว ลองแบบไอ้นี่ดูก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าคอมจะไหวไหม แต่ตอนนั้นก็เล่นได้อะใช่ไมค์เบามาก ตามจริงอยาก stream ในไอเนี่ย TikTok อะแต่มันมันต้องรอตรวจสอบประมาณหนึ่งวันถึงจะไลฟ์สดใน TikTok ได้ ก็เลยต้องมาเล่นๆถูๆไถๆในนี้ก่อน นี่ปรับให้ ปรับให้บอทมันไอ้นี่ดีกว่า บอทเทพ นี่ legend เลย legend ก็คือระดับตำนานนั่นเองก็คือบอทมันก็จะโหดขึ้น ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองดู เอาเป็นแมตช์อะไรดี นี่ Extreme Rule ไปเลย นี่ สุ่มตัวนะ แล้วเดี๋ยวบอท บอทเราก็จะสุ่มตัว เอาสัก เอานะ สาม สอง หนึ่ง ไม่เอาผู้หญิง ไม่เอาผู้หญิง <gasps> เซสโซลิน ไม่เอา ไม่เอา เอาใหม่ใหม่ อืม ได้ไคเซอร์มา มาดูคู่ต่อสู้ของเราดีกว่าว่าเรา เราจะเจออะไร บาทิสต้า มาดูกันว่าจะรอดไหม นี่ อ้าว เฟิร์สเพิ่งเห็นแชท โอเค เดี๋ยวต่อไปนะ เพราะว่าแมตช์นี้น่าจะจบเร็ว คาดว่าอย่างนั้นนะเนาะ น่าจะจบเร็ว เดี๋ยวจะเล่นเป็นกรรมการนะต่อไป อะไรนะ เดอะร็อกปะทะเรนดี้ออตัน ปรับภาพต่ำหมดเลยเนี่ย มา สวยแล้ว มัวแต่ฟังไมค์อยู่ ว่าไมค์มันชัดไหม ชิบหาย อ๋อ นี่ ยากสุดก็เถอะ เล่นผ่านมาแล้ว เออ อย่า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  อ้า โอ้โหมันจับกดเลย ไม่มีทาง ไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำ จับ โดนเหวี่ยง reverse โอ้โหเล่นมาหลายชั่วโมง จะแพ้ได้ไง นี่เกี่ยวคอ อ่าลืมปุ่ม ไป ต้องเอาอาวุธหน่อย ต้องมีลูกเล่น เอ้า ชิบหายแล้ว อื้อ reverse ได้ นี่ กระทืบกระทืบด้วยส้นตีน โอ้ยสวยละสวยละ โอ้โหระดับนี้แล้ว signature เลย ฮึบ เด้งเชือก เตะ กดเลย หนึ่ง สองยัง ยังนะยัง ยังก่อนยังก่อนกระทืบกระทืบ มันหยิบถังขยะฟาดได้เนี่ย เออ ไป เอาอุปกรณ์เพิ่ม มาทั้งทีแล้ว ขึ้นไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันจับกดเลย อ้า เกือบแล้ว นี่เราเด้งขึ้นมาเลยท่าไม่ตายเลยเฮ้ย โอ้ยชิบหาย โดนนะโดนนะ เฮ้ยกรรมการ เฮ้ยกรรมการนี่มาแล้ว ว้า ไม่ต้องมีแล้วกรรมกรกรรมการโอ้ยเละเละหมด กรรมการปรับฟาวเลยใบแดงใบแดงอ้า อ้า เฮ้ย จะแพ้แบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยจะแพ้แบบนี้ไม่ได้ โอ้ยกด กดจนนิ้วจะหักอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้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  โอ้ยนิ้วนิ้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยขี้จะแตกแล้วขี้จะแตกขี้จะแตก โอ้ย โอ้ยโอ้ เออตบผัดกันต่อยมาผัดกันต่อย มา เออ เย่ มาเลย เออ ให้ต่อยก่อนนะทีนึง ตบ เราก็ตบ อืม เอาสีเหลืองแล้วหลอดเหลือง เรียบร้อย สตัน มา ท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายมันคืออะไรวะ โอ้ my god โอ้ my god อะไรวะน่ะ งูเลื้อยแล้วก็ ดี ดี ที อ่ะ หนึ่ง สอง ไม่ได้ มันต้องเล่น อุปกรณ์เสริมละ อุปกรณ์เสริมไอ้โล้น บาทิสต้า ร้านกาแฟใช่ไหม อือ มา หยิบโต๊ะมาสักตัวหนึ่ง กลางเลย กลางเลยแบบนี้ มา มา เฮ้ย มันฟื้น อือ ถู หัวแตก หัวแตกแบบนี้เราก็ขึ้น ไป นี่ Rider Kick Rider Kick อันนี้ จับ มา จับฟาดสักหน่อย ว่าไม่ต้องถึง เฮ้ย ชิบหายแล้ว เอ้า โดนเอง โอ้ my god โอ้ my god ไม่ ลุกขึ้นมา ตบ ตบ ท่าไม่ตายเลย เอ้ย ไม่ได้ โดนจับเหวี่ยง ชิบหายแล้ว เฮ้ย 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 เกือบโดน spear อืม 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 ยัง นี่ อัปเปอร์คัตไปหนึ่งที จะมาทำไคเซอร์เหรอ ไคเซอร์เหรอ นี่ บังอาจ บังอาจมาทำโต๊ะ โต๊ะหัก อุตสาหกลาง โอ้ย ตอนนี้โดนหักหลังละ หักหลัง โอ้ย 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 อย่า อย่านะพี่โล้น อย่า อย่า ดูนะว่าจะทำอะไร โอ้ โอ้ my god โอ้ย แพ้ไหมเนี่ยตาเนี้ย มันมีไอ้นั่นแล้วว่ะ ทำไมตายสามอันอะ โอ้ย โอ้ย อย่า พี่โล้น พอแล้ว พี่โล้น โอ้ย เออ ขอลงข้างล่างเถอะ ไม่ ไม่ เข้าไป โอ้ย โดนแล้ว บาทิสตาบอม อ้าว กดไม่ทัน ชิบหาย โอ้ my god โอ้ my god เอ้ย ตาย ตายเหรอ ไม่ตาย เออ กด skill พิเศษก็คือตัวไคเซอร์เนี่ยมันมี skill พิเศษก็คือเรียกพวกกันเอง มาแล้วลูกพี่ กันเทอร์ กุนเทอร์ มาเพื่อน เพื่อนตูมาแล้ว เพื่อนตูมาแล้วไง เพื่อนตูมาแล้วไง ใส่ท่าไม้ตายเลยจังหวะนี้ แป๊ว กด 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 กรรมการรีบ รีบ กรรมการรีบ หนึ่ง สอง สาม โอ้ my god โอ้ my god ยังชนะได้ ยังชนะได้ โอ้โห นี่ครับ แม้ว่าตัวละครจะมีพลังน้อยกว่านะก็สามารถชนะได้ ฝีมือเรานี่มันโคตรโหดจริงๆเลย นี่ขนาดเอาบอทระดับตำนานนะ อ่ะต่อไปแมตช์ที่เฟิร์สขอนะ แมตช์ที่เฟิร์สขอก็จะเป็น The Rock ปะทะกับ Randy Orton นะ ซึ่งเดี๋ยวโอ๊คหรือผมเนี่ยจะเล่นเป็นกรรมการ จะเล่นเป็นกรรมการตัดสินเลยว่าไอ้บอทอะบอทระดับตำนานเนี่ยใครมันจะชนะ กติกาเหมือนเดิมเลยใช้อาวุธได้ แล้วก็เดี๋ยวเลือกแมตช์ก่อนนะ อ่า The Rock ใช่ไหม The Rock เอ้ย Randy Orton ก่อนดีกว่า Randy Orton มาก่อน เอาอันนี้ดีกว่า The Rock ก็อยู่ตัว R พอดีเลย อ้าว น่าจะอยู่ข้างบน อ่า The Rock The Rock The Rock วันไหน เนี่ยแหละ ขอแบบแฟร์ๆลืมลืม ได้เลยแบบแฟร์ๆนี่เป็น เดี๋ยวผมจะเป็นกรรมการให้ อ่ะเดี๋ยวเลือกตัวตัวผมก่อนนะ ตัวโอ๊กจะเป็นตัวอะไรเดียเอาตัวที่โหลดมาแล้วกัน ซี เจ จาก จี ที เอ San เดี๋ยวจะเป็นกรรมการให้ อ่า The Rock แบบแฟร์ๆเลย ชิงแชมป์ด้วย ชิงแชมป์ด้วยดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะมาชิงแชมป์ แชมป์อะไรดี นี่ เฮ้ยโหลดมาตอนไหนเนี่ย มันเป็นแชมป์มหาชนของ The Rock อ่ะ เออ ไปชิงแชมป์มหาชนของ The Rock เลยดีกว่า มา